สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดวงการเงินดียาวไปจนสิ้นปีเลยนะคะ ดวงการเงินสะพัดดีมาก มีโอกาสในการทำเงินทำกำไรวิ่งเข้ามาหาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงครึ่งปีหลังเลยทีเดียว ดวงการงานก็ดูดี มีโอกาสทางการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็จะมีความขลุกขลักอยู่บ้างในเรื่องของคนเป็นช่วงๆตลอดทั้งครึ่งปีหลังนี้เลย ช่วงครึ่งปีหลังนี้การงานการเงินมีความคล่องตัวดีนะคะ เป็นช่วงที่มีความเติบโตก้าวหน้าอย่างที่หวังอย่างที่พอใจ เป็นช่วงที่คนราศีสิงห์จะแอคทีฟมากในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็มีความคาดหวังสูงอีกด้วย แต่ก็เป็นช่วงที่คาดหวังความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลย มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี เป็นช่วงที่คนราศีสิงห์จะมีโอกาสได้แสดงฝีมืออยู่ตลอดนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีหลายอย่างเข้ามา เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตก้าวหน้า เป็นช่วงที่จะมีไอเดียมีความคิดนอกกรอบอยู่เรื่อยๆ จะเรียกว่าเป็นช่วงพลิกเกมก็ว่าได้ เป็นช่วงที่คนราศีสิงห์จะสร้างกติกาใหม่ เปลี่ยนแปลงกฎเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ เพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ก็ขอให้ทำทุกอย่างด้วยความตั้งมั่นแน่วแน่ มีสมาธิกับสิ่งที่ทำสิ่งที่เลือก ก็ขอให้ตั้งธงเอาไว้ก่อนเลย ว่าไม่สำเร็จไม่เลิกรา แล้วจะมีผลสำเร็จมีผลตอบแทนที่ดีตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ดวงการเงินในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยสะพัดดีมากนะคะ มีความคล่องตัวสูงถึงสูงมาก ดียาวไปจนสิ้นปี มีรายได้เข้ามาจากทุกช่องทางเลย โดยเฉพาะจากอาชีพหลัก ด้านอาชีพเสริมและการลงทุนก็มีแนวโน้มที่ดี ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ขอให้เน้นความแน่วแน่มั่นคง ทำอะไรทำจริง ทำให้เต็มที่ เอาให้สุด ถ้าทำได้ตามนี้รายได้ก็มีแต่จะยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามประสบการณ์ และผลงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่มีโอกาสดีหลายอย่าง แต่เป็นช่วงที่การเงินจะมีความผันผวนสูงอยู่บ้าง มีโอกาสได้งานใหญ่ โครงการใหญ่ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน สำหรับบางคนถ้าการเงินไม่มาเป็นก้อน ก็จะเป็นการที่รายได้ทะลุเป้าแทน แต่ก็จะออกแนวเข้ามากออกมาก ต้องใช้เงินลงทุนสูงตามไปด้วย รากฐานการเงินเนี่ยยังมั่นคงดีอยู่ แต่ก็ต้องหมุนเงินก้อนใหญ่ ยังไงก็ขอให้รอบคอบเอาไว้ก่อนในเรื่องของการบริหารคนและการตัดสินใจ วางแผนการเงินให้ดี แล้วชีวิตก็จะมีแต่รุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ในด้านการงานก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสสร้างเงินสร้างกำไรเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะจากอาชีพหลัก หรือหน้าที่การงานปัจจุบันที่ทำอยู่ การลงทุนการเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่ก็มีแนวโน้มที่ดี แต่อาจจะมีความยากมีความขลุกขลักอยู่บ้างในเรื่องของคน แต่ก็จะมีความคล่องตัว มีความสำเร็จที่ดี มีความเติบโตก้าวหน้าอย่างที่หวังอย่างที่ต้องการ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ก็มีแนวโน้มที่คนราศีสิงห์จะคิดการใหญ่ มีการวางแผนจะทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือมีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่เข้ามา ก็ขอให้ใช้ความรอบคอบเป็นหลักนะคะ อย่าทำอะไรใหญ่เกินตัวในขั้นตอนเดียว เดี๋ยวจะก้าวพลาดเรื่องเงินเอาได้ ปีนี้ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพมรณะ ถึงจะได้ตำแหน่งที่มีความมั่นคงอย่างตำแหน่งเกษตร แต่ก็หมายความว่าก่อนจะมั่นคงได้ ก็จะต้องผ่านอุปสรรค ผ่านบททดสอบซะก่อน ทำให้ช่วงครึ่งปีหลังนี้เวลาที่คุณต้องการจะทำอะไร ต้องการจะเริ่มอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นเรื่องที่แปลกไปจากปกติ หรือเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็จะเริ่มได้ยากอยู่บ้าง ถ้าไม่โดนสกัดดาวรุ่งด้านการงานซะก่อน ก็อาจจะถูกคุมเข้มด้านการเงิน แต่คนราศีสิงห์เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว แล้วปีนี้ก็ยังมีราหูจอมเจ้าเล่ห์อยู่ในภพสุภะด้วย ปีนี้ขอให้ถือคติไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ หาวิธีเริ่มต้นให้ได้ เริ่มเล็กๆก่อนก็ได้ พอเริ่มไปสักพักมีผลงานให้เห็นจับต้องเป็นรูปธรรมได้แล้ว ก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีตามมาเอง ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ โอกาสที่ดีมาจากคนนะคะ เรื่องยุ่งยากก็มาจากคนด้วยเหมือนกัน ญาติสนิทมิตรสหายทางที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำและที่ห่างหายไปนาน จะแนะนำโชคลาภและโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ มีโอกาสได้กลับมาซื้อขายร่วมงานกับลูกค้าเก่า คู่ค้าเก่า หรือหุ้นส่วนเก่าอีกครั้ง แต่ในจำนวนคนที่ติดต่อกลับมา ก็มีบ้างเหมือนกันที่พาปัญหามาด้วย ก็ขอให้เลือกให้ดี สแกนให้ดีด้วย นอกจากนี้ก็ขอให้ดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารกันให้ดีสักหน่อย อาจจะมีความขัดแย้งตีรวน สร้างความยุ่งยากให้กับคุณอยู่บ้างเหมือนกัน ช่วงครึ่งปีหลังนี้ keyword สำคัญของคนราศีสิงห์ก็คือการสานสัมพันธ์นะคะ ครึ่งปีหลังนี้ connection ที่ดีจะช่วยให้มีโอกาสที่ดีเข้ามามากขึ้น และการตลาดที่ดีจะช่วยสร้างความเติบโตก้าวหน้าให้ได้ เป็นช่วงที่การเน้นจุดเด่น เน้นอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ เน้นสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวตัวตน เน้นการสร้างแบรนด์ ทำให้คนจดจำได้ หาวิธีทำให้ตัวเองหรืองานของคุณออกมาสู่สปอตไลท์ ทำให้มีคนเห็น ทำให้มีคนรู้จักเยอะขึ้น ยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีผลสำเร็จที่ดีตามมา ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ การสื่อสาร โฆษณา การค้า ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ การตลาด หัตถกรรม โอท็อป ท่องเที่ยว organize การเดินสายโรดโชว์ ออกร้าน ออกงานต่างๆ พลังงาน พลังงานทางเลือก เครื่องใช้ไฟฟ้า นวัตกรรม งานที่ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์มาต่อยอดจากของเดิมที่มีอยู่ มีโอกาสที่ดีมาก ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับศิลปะบันเทิงความงาม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความผ่อนคลาย การตลาด การผลิต พืชผลการเกษตร งานช่าง งานโลหะ ก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกัน มีโอกาสที่ดีในการเติบโตก้าวหน้านะคะ ส่วนธุรกิจอาหารการกิน ถ้าเพิ่มการขายส่ง การขายออนไลน์ หรือเพิ่มบริการ catering ออกนอกสถานที่บ้าง ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดวงการงานการเงินของคนราศีสิงห์ดูดีมากเลยนะคะ ก็ขอให้จัดหนักลุยกันให้เต็มที่ดูสักตั้ง ปีนี้มีโอกาสที่ดีมากรออยู่ ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ขอแค่คุณรอบคอบให้มากในทุกการตัดสินใจ และก็ขอให้มีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมั่นคง อดทนไม่ย่อท้อ ก็จะได้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทอง ปลอดโรคปลอดภัย สุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ